รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีค่ะนายณรงค์คลองชนนะคะก็ออกไปติดตามโครงการผันน้ำเข้าอุทยานหินเขางูทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ซึ่งก็มีผลกระทบกับบรรดาเจ้าจ๋อนะคะ หรือว่าลิงที่อาศัยอยู่ในบริเวณเขางูกันอย่างมากทีเดียวนะคะ นายณรงค์คลองชนรองผู้ราชการจังหวัดราชบุรี นายคณิตชินวงศ์ผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดราชบุรี นายสมภูมิไวยคกุล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขางูตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองราชบุรี และคณะได้ไปตรวจสอบและติดตามการดำเนินการโครงการปรับปรุง ท่อส่งน้ำจากโครงการชลประทาน มายังอุทยานหินเขางู หรืออุทยานแห่งความจงรักภักดีทั้งนี้เพื่อให้เป็นพื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำที่ปัจจุบันนะคะมีลิงจำนวนมากมาอาศัยเล่นน้ำจำนวนมาก โดยนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวว่า ทางจังหวัดได้สนับสนุนโครงการนี้ให้แล้วเสร็จในปี 2554 โดยมอบหมายให้นายช่าง และผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดรับผิดชอบ ในการผันน้ำขึ้นมาจากคลองที่อยู่บริเวณวัดราชสิงขรเพื่อมาเติมสระน้ำที่อยู่บนอุทยานไม่ให้เกิดการแห้งขอด และให้ภูมิทัศน์ในพื้นที่เกิดความอุดมสมบูรณ์ ฝูงลิงที่อยู่ประมาณ 7 กลุ่มกว่า 10,000 ตัว ได้มีน้ำเล่นน้ำกินในช่วงหน้าแล้งของทุกปี
นายก โอ้ตายเลย
ครับที่ เรายืนอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งความจงรักภักดี ซึ่ง ที่ผ่านมา อดีตผู้ว่าการจังหวัดราชบุรีนะครับท่าน วงศักดิ์นะครับ ได้ จัดทำโครงการไว้นะครับซึ่ง เป็นการ ดำเนินการในหลายๆส่วนนะครับซึ่งใน พอมาถึงปีนี้ก็ เป็น ส่วนหนึ่งของโครงการที่จะทำให้บริเวณอุทยานแห่งความจงรักภักดีนะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องน้ำนะครับซึ่ง น้ำที่นี่จะเป็น ที่ที่ ลิงที่อยู่ในอุทยานนี้นะครับได้มาใช้นะครับมาเล่นมาอาบอย่างท่าน คงเห็นนะครับลิงที่นี่ลงไปอาบน้ำเพราะฉะนั้นในส่วนของการ ดำเนินการ เพื่อสนับสนุนโครงการนี้ให้มีความ ให้ประสบผลสำเร็จหรืออุดมสมบูรณ์ก็ในปี 2554 ก็มีโครงการ ที่ มอบหมายให้ทางในช่าง ผอ.ชลประทานจังหวัดนะครับ รับผิดชอบโครงการที่จะ ผันน้ำขึ้นมานะครับจากคลองที่อยู่ทางบริเวณวัดเพื่อมาเติมสระ น้ำที่อยู่บนนี้นะในหลายๆแห่งเพื่อที่จะ ช่วยให้ ภูมิทัศน์ต่างๆนะครับ ใน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำในสระอะไรต่างๆที่อาจจะแห้งในช่วงฤดูแล้งนะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ย ก็จะให้ทาง ท่านผอ.ชลประทานนะครับ ท่านคณิต นะครับ ได้ อธิบายให้ท่านฟังอีกนิดหนึ่ง
นอกจากนี้คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี จึงได้นำรถบรรทุกน้ำของเทศบาลตำบลเขางูนำน้ำมาเติมให้เต็มในสระน้ำเพื่อให้ฝูงลิงได้ลงเล่นน้ำโดยเฉพาะมีน้ำได้ดื่มกินด้วย เพราะอยู่ในช่วงที่เป็นหน้าร้อนนะคะทำให้เจ้าจ๋อทั้งหลายแหละค่ะ ลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ก็ถือได้ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งระยะยาว และลิงจะได้อาศัยบริเวณด้านบนของอุทยาน โดยไม่ลงมารบกวนบ้านเรือนประชาชนบริเวณใกล้เคียงด้วย ด้านนายคณิตชินวงศ์นะคะผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดราชบุรีกล่าวว่าปี 2554 ทางโครงการชลประทานได้รับงบประมาณจากจังหวัดจำนวน 12 ล้านบาท ในการสร้างโรงสูบน้ำก่อสร้างท่อส่งน้ำขนาด 250 เมตร เป็นท่อเหล็ก PVC เพื่อสูบน้ำเข้ามาในสระหลายแห่งบนอุทยานหินเขางู ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดหาท่ออยู่ และอยู่ระหว่างการรอเซ็นสัญญา เพื่อส่งมอบท่อเสร็จแล้วก็จะเริ่มดำเนินการได้คาดว่าประมาณ 3-4 เดือนค่ะ จึงจะเริ่มดำเนินโครงการดังกล่าวให้แล้วเสร็จ เพื่อพัฒนาอุทยานแห่งความจงรักภักดี ให้มีภูมิทัศน์ให้สวยงามของจังหวัดราชบุรีกันต่อไปค่ะ
นะครับในการสร้างโรงสูบน้ำนะครับ แล้วก็ก่อสร้าง ท่อส่งน้ำนะครับ ขนาด 250 มิลลิเมตรเป็นท่อเหล็กท่อ PVC นะครับ เพื่อจะนำน้ำเนี่ยเพื่อจะสูบน้ำเข้ามาในสระในเขตอุทยานนะครับ อยู่ระหว่างที่เราจัดหาจัดซื้อท่ออยู่นะครับ ก็กำลังจะเซ็นสัญญาและเดี๋ยวส่งท่อก็จะเริ่มดำเนินการได้แล้วครับ
ในสระ เมื่อกี้ลืม ไปแกล้งมันวิ่งหนีเลย แล้วต้องเลย